พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกาวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชรีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนางอปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพ ตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิง กาเน วาทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นะ เยมณีจินดาปิยังกะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมนังวรัง หิตังเทวมนุสสา นังพุทธเตเชนะโสติเมโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขารูปะสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปะริ ลาหูปัสสมนัง ธัมม เตเชนะโสตินา นาสันตุ ปัทถวาสัพเพ พยาโวปัสเมนตุติเต กะสักกตวาสังฆรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเต เชนะโสตินา นักสัน ตุปัทถวาสัพเพโรคาโวปัสเมนตุ เต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกาวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังสะ ยะสังดาสังโกนัง อปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพ ตันจะมหาราชาตวังโมโปสุ สัตถุง โพธิปังกะเรเทโวสุโปเทสิกินจิ เทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภัง ชานาเยนะมณีจินดาปิยังกะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนะ นังโอภาลังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเชเตนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุติ สักกัตวาธรรมรัตนังโอสะถัง อุตตมังวรังปริลาหุปัสสะมนัง ธรรมเต เชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสัพ พะเตชะเนโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ โลคาโวปะสเมนตุเต ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะถิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัน จะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุเป เส หิกินจิเทโวเยสโกปัชชัง ทัสมิงกินเนวาทัต ตาปิยังกันตังสาริปุตโต ภะวันตุเมสิทธิลาภังชนะ เยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หีตังเทวมนุสสานังพุทธ เตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขารูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหุปัสสมนังธัมมเตชะ ธัมมเตชะ ธัม ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาโวปัสเมนตุเต สักกัตวาสังโฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ โรคาวุปสเมนตุเต สาธุ